ก็สวัสดีนักเรียนชั้น ป.3 ทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พบกับครูแบงค์นะครับ กับรายวิชาดนตรีนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของโน้ตเพลงไทยครับ การอ่านโน้ตเบื้องต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องโน้ตสากลนะครับ ครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ดูนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ศิลปะ สาระดนตรี
ความหมายและระดับเสียงตัวโน้ต ความหมายของตัวโน้ต ตัวโน้ตคือ เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกระดับเสียงดนตรี และความสั้นยาวของบทเพลง ตัวโน้ตจึงมีความสำคัญอย่างหนึ่งในบทเพลง ระดับเสียงของตัวโน้ต ตัวโน้ตเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กำหนดเสียงสูงต่ำ และกำหนดจังหวะช้าเร็วในบทเพลง เพลงที่เราได้ยินได้ฟังนั้น แต่งขึ้นโดยการนำตัวโน้ตที่มีระดับเสียงสูงๆ ต่ำๆ มาร้อยเรียงให้เกิดเป็นทำนองเพลงที่ไพเราะน่าฟัง ตัวโน้ตต่างๆ ที่ใช้ในการแต่งเพลงนั้นมี 7 ตัว แต่ละตัวมีระดับเสียงสูง เสียงต่ำ แตกต่างกัน 7 ระดับเสียงดังนี้ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที และนี่คือการไล่ระดับเสียงของตัวโน้ต จากเสียงต่ำไปเสียงสูง และเสียงสูงไปเสียงต่ำ ระดับเสียงของตัวโน้ต โด เร มี ฟา ซอล ลา ที สามารถใช้อักษรภาษาไทยและภาษาอังกฤษแทนได้ดังนี้
โน้ตดนตรีสากลเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนจังหวะ และบันทึกลงบนบรรทัด 5 เส้น เพื่อบอกระดับเสียงมีดังนี้นะครับ โน้ตตัวกลม สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับ อัตราจังหวะ 4 จังหวะ การแสดงอัตราจังหวะและลักษณะของตัวโน้ต เป็นดังนี้นะครับ โน้ตตัวขาว สัญลักษณ์เขียนได้แบบนี้นะครับ อัตราจังหวะ 2 จังหวะ โน้ตตัวขาว 2 ตัวเท่ากับตัวโน้ตตัวกลม 1 ตัว โน้ตตัวดำ สัญลักษณ์เขียนได้เป็นแบบนี้นะครับ อัตราจังหวะ 1 จังหวะ โน้ตตัวดำ 4 ตัวเท่ากับโน้ตตัวกลม 1 ตัวนะครับ โน้ตตัวเขบ็ต 1 ชั้น สัญลักษณ์เขียนได้แบบนี้นะครับ อัตราจังหวะ ครึ่งจังหวะ การแสดงอัตราจังหวะและลักษณะของตัวโน้ต เขียนได้ดังนี้นะครับ โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น 8 ตัว เท่ากับโน้ตตัวกลม 1 ตัวนะครับ
จากลักษณะค่าของตัวโน้ต และการนับจังหวะของตัวโน้ต จะทำให้สามารถออกเสียงหรือเล่นดนตรีได้ถูกจังหวะ
นักเรียนครับ เราใช้ตัวโน้ตตัวขาวหางลง แทนตัวโน้ตเสียงโด ที่มีเสียงสูงกว่าเสียงโดที่ใช้สัญลักษณ์ตัวขาวหางขึ้น แต่มีอัตราจังหวะเท่ากันนะครับ
ก็มาถึงท้ายคลิปนะครับ สำหรับเรื่องโน้ตสากลนะครับ คำสั่งนะครับ ครูจะให้นักเรียนเขียนสัญลักษณ์ตัวโน้ตนะครับ แล้วก็อัตราจังหวะลงในตารางนะครับ ให้ถูกต้องนะ โดยมี 5 ข้อนะครับ มีตัวกลมตัวขาวตัวดำ เขบ็ต1ชั้นเขบ็ต2ชั้นนะครับ ให้นักเรียนเขียนสัญลักษณ์ตัวโน้ตแล้วก็อัตราจังหวะลงใน ช่องประจุดนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ เขียนลงในสมุดนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งครูประจำชั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ